สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ สาขาสองนะครับ อันนี้ประจำสาขาสองนะครับ สาขาหนึ่งที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ บ้านช่างสี่สาขาสองที่ อำเภอเมืองเลยนะครับ บ้านกอละใหญ่นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวการใช้งานของแต่ละชุดนะครับ ของร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ สาขาสามที่อ๋อลืมบอกสาขาสามที่นะครับ บ้านนาน้ำมันนะครับผม นี่นะครับ แต่ละชุดนะครับ ของร้านเรานะครับ ตัวนี้สาขาสองมาดูได้ อันนี้เป็นพัดลม ดี ซี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมต่อกล้องวงจรปิดนะครับ นี่นะครับผม กล้องวงจรปิดนะครับ ติดกล้องได้นะครับ โดยใช้ตู้ใบนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วแผงก็จะอยู่ข้างหน้า นี่ผมติดไว้โชว์แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ชุดนี้แต่ละชุดนะครับ อ่า ชุดแรกนะครับ ชุดนี้เป็นแผงแผงแตกนะครับ แต่ว่าไฟออกใช้ได้นะครับ อ่า ชุดนี้นะครับเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ชุดนี้นะครับสามารถนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามารถใช้พัดลมทีวีได้นะครับ แบตเลือกได้เลย จะเป็นแบต อ่า แบตธรรมดาหรือว่าแบต เจลนะครับผม อันนี้เป็นพัดลม ดี ซี เอาไว้แถมให้ลูกค้านะครับ <laughs> หรือว่าลูกค้าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับผม ทางร้านเรามีบริการนะครับ อันนี้เป็นนี่นะครับ ไฟสองหลอด นะครับ มีเบรกเกอร์ มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดเดียวกันนะครับ ชุดนี้ราคาประหยัดครับผม นะครับ ไม่ถึงหมื่นครับ <laughs> ไม่ถึงหมื่นเยอะเลยนะครับ <laughs> และชุดนี้นะครับ แต่ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เพียวไซเวฟนะครับ ชุดนี้สามารถใช้ได้ก็คือ อ่า พัดลมใช้แล้วไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงค้างนะครับผม เพราะว่าเป็นเพียวไซเวฟ เพียวไซเวฟนะครับผม คลื่น เดียวกัน คล้ายๆกันกับไฟบ้านเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ หุงข้าวได้ หม้อหุงข้าวไม่เกินหนึ่งลิตร สว่านหินเจียนะครับ เครื่องซักผ้า ทีวี พัดลมได้เลยนะครับผม สำหรับชุดเล็ก ไม่เล็กนะครับ ผมก็ว่าไม่เล็ก ใช้ได้สบายเลยนะครับ ชุดนี้มีไฟให้สามหลอด หรือว่าลูกค้าจะเพิ่มเป็น ห้าหกหลอดก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมี นะครับ ชุดปั๊มน้ำบัตเลต นะครับผม หอยโข่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี เหมือนเช่นกันครับผม เป็น อ่า ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมจะเป็น อ่า บัตเลตหมดเลยนะครับ ปั๊มน้ำจะมีของ อ่า แฮนดูโลผมก็มี แฮนดูโลก็มีนะครับผม โจได แล้วก็พวก ซัมเมอร์บัตเลต ยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบโวลต์นะครับ ชุดนี้ได้หมดเลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางร้านเราได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ Facebook ก็นายเอนกโซล่าเซลล์นะครับผม นี่ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับนำไปติดตั้งเองก็ได้ หรือว่าจะ ให้ผมไปติดตั้งก็ได้นะครับ วันนี้ มีมาดูที่ร้านนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ยินดีให้บริการแต่ละชุดนะครับ ราคาไม่ต้องห่วงครับ ท่านอยู่ได้เราเราอยู่ได้โอเคครับ <laughs> ตกลงกันสบายๆเลย เข้ามาดูได้ครับที่ร้านครับผม วันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม